แมตช์ที่หนึ่งร้อยหกประเภทเดี่ยว บี จี บี สอง แบ่งกลุ่มเดี่ยว บี จี สอง แบ่งกลุ่มรอบที่สองทีมตัวตึงแบดมินตันคุณอุ้มพบกับทีมบอยนีคุณมาริโอลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบสามครับแมตช์ที่หนึ่งร้อยหกประเภทเดี่ยว บี จี บี สอง แบ่งกลุ่มรอบที่สอง ทีมตัวตึงแบดมินตันคุณอุ้มพบกับทีมบอยนีคุณมาริโอลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบสามครับ แมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดประเภท เดี่ยว บี จี สอง แบ่งกลุ่มรอบที่สองทีมสามศูนย์สี่ลีลาคุณไนท์พบกับทีมมิวคิวคุณมิวลงทำการแข่งขันในสนามที่สี่ครับแมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดประเภทเดี่ยว บี จี สอง แบ่งกลุ่มรอบที่สองทีมสามศูนย์สี่ลีลาคุณไนท์พบกับทีมมิวคิวคุณมิวลงทำการแข่งขันในสนามที่สี่ครับ
ไม่เคลียร์จริงเลย
แมตช์ที่ หนึ่งร้อยแปด ประเภทเดี่ยว บี จี สอง แบ่งกลุ่มรอบที่สอง ทีมนั่ง เอฟ สิบหก มาโปรยระเบิดคุณบอส พบกับทีมแบดลิซึมคุณบอย ลงทำการแข่งขันในสนามที่หกครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยแปด ประเภทเดี่ยว บี จี สอง แบ่งกลุ่มรอบที่สอง ทีมนั่ง เอฟ สิบหก มาโปรยระเบิดคุณบอส พบกับทีมแบดลิซึมคุณบอย ลงทำการแข่งขันในสนามที่หกครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยเก้า ประเภท S ประเภทเดี่ยว บี จี หนึ่ง แบ่งกลุ่มรอบที่สาม ทีมวินสแมัชคุณภู พบกับทีมอิสระคุณฮอต ลงทำการแข่งขันในสนามที่เก้าครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยเก้า ประเภทเดี่ยว บี จี หนึ่ง แบ่งกลุ่มรอบที่สาม ทีมวินสแมัชคุณภู พบกับทีมอิสระคุณฮอต ลงทำการแข่งขันในสนามที่เก้าครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสิบ ประเภทเดี่ยว บี จี หนึ่ง แบ่งกลุ่มรอบที่สาม ทีมโบ๊ะบะแบดคุณต้องตา พบกับทีมทีมไฟติ้งคุณมด ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบเอ็ดครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสิบ ประเภทเดี่ยว บี จี หนึ่ง แบ่งกลุ่มรอบที่สาม ทีมโบ๊ะบะแบดคุณต้องตา พบกับทีมทีมไฟติ้งคุณมด ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบเอ็ดครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเภทเดี่ยว บี จี หนึ่ง แบ่งกลุ่มรอบที่สาม ทีมบ้านทอง ขออนุญาต ขอเชิญทีมบ้านทองหยอดคุณพลอยที่โต๊ะกรรมการตอนนี้ด้วยนะครับ ขอเชิญทีมบ้านทองหยอดคุณพลอยที่โต๊ะกรรมการตอนนี้ด้วยนะครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ประเภทเดี่ยว บี จี หนึ่ง แบ่งกลุ่มรอบที่ สาม ทีมมิลเลียนเจไดคุณเจไดพบกับทีมคาเมลคายคุณดิน ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบห้า ครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ประเภทเดี่ยว บี จี หนึ่ง แบ่งกลุ่มรอบที่ สาม ทีมมิลเลียนเจไดคุณเจไดพบกับทีมคาเมลคายคุณดิน ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบห้า ครับ ขอเชิญทีมโบ๊ะบ้าแปดคุณมิเกลที่โต๊ะกรรมการตอนนี้ด้วยนะครับ ขอเชิญทีมโบ๊ะบ้าแปดคุณมิเกลที่โต๊ะกรรมการตอนนี้ด้วยนะครับ นักกีฬาท่านใดนะที่ยังว่างอยู่นะครับ สามารถมาร่วมกิจกรรมกับทางรายการที่คอร์ตสิบแปด ตอนนี้ได้เลยนะครับ นักกีฬาท่านใดนะครับ อยากร่วมกิจกรรมที่เอ่อที่คอร์ตสิบแปด ของทางรายการตอนนี้ได้เลยนะครับ มีเวลาถึงเที่ยงครึ่งนะครับ มาร่วมกิจกรรมมีของรางวัลแจกนะครับสำหรับนักกีฬาท่านใดที่ว่างนะครับ สามารถมาร่วมกิจกรรมของทางรายการที่คอร์ตสิบแปด ได้เลยนะครับ มีของรางวัลแจกนะครับ มาแมตช์ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ประเภทเดี่ยว บี จี หนึ่ง แบ่งกลุ่มรอบที่ สาม ทีมสลันคุณปั๊มพบกับทีมตีให้ยับคุณจีลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสอง ครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ประเภทเดี่ยว บี จี หนึ่ง แบ่งกลุ่มรอบที่ สาม ทีมสลันคุณปั๊มพบกับทีมตีให้ยับคุณจีลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสอง ครับ ขอเชิญทีมบอยนี่คุณมาริโอลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสาม ตอนนี้ด้วยนะครับ ขอเชิญทีมบอยนี่คุณมาริโอลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสาม ตอนนี้ด้วยนะครับ ขอเชิญคุณเจไดลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบห้า นะครับ ขอเชิญคุณเจไดลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบห้า นะครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ประเภทเดี่ยว บี จี หนึ่ง แบ่งกลุ่มรอบที่ สาม ทีมชิตาลดาคุณเซนเตอร์ พบกับทีม Power Fire